สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องบอรั Defense Force วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในระบบปืนใหญ่ mobile ยุคใหม่ ที่ได้รับความสนใจจากกองทัพหลายประเทศ ATMOS 2000 ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบติดตั้งบนล้อยานพาหนะ SelfPropelledHowitzer ซึ่งพัฒนาโดยอิสราเอลมาดูกันว่าเจ้าปืนใหญ่ ตัวนี้มีจุดแข็งจุดอ่อนและบทบาททางยุทธวิธีอย่างไรเหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้าง พร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ เปิดฉากด้วยภาพคลิป ATMOS เคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศหลากหลายชนิดเสียงผู้บรรยาย ถ้าคุณต้องการปืนใหญ่ที่รวดเร็วคล่องตัวและปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ATMOS 2000 คือคำตอบที่หลายกองทัพเลือกใช้ แรกเริ่มประวัติสั้นๆ ATMOS 2000 พัฒนาโดยบริษัท Soltam System ของอิสราเอล และถูกต่อยอดต่อมาโดย Elbit System IMI ในรูปแบบที่น้ำหนักเบา และติดตั้งบนรถบรรทุก 6x6 หรือ 8x8 ทำให้มีความคล่องตัวสูง เมื่อเทียบกับรถหุ้มเกราะปืนใหญ่ ที่มีราคาแพงและหนักกว่าจุดประสงค์หลักคือให้ความสามารถยิงไกลกำลังสูงแต่ลงทุนต่ำกว่า และให้ความเร็วในการปฏิบัติการสูง ออกแบบและสถาปัตยกรรม ATMOS เป็นระบบปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร ลำกล้องยาวที่ให้ขีดความสามารถยิงไกลระบบติดตั้งบนตัวรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ หรือแพลตฟอร์มหลายล้อเหตุผลคือการลดต้นทุน และเพิ่มความยืดหยุ่น ในการขนส่ง และบำรุงรักษาห้องปฏิบัติการยิง Gun Module ถูกออกแบบ ให้เป็นโมดูลที่สามารถติดตั้งถอดออกได้ทำให้ผู้ใช้สามารถวางบนชิ้นส่วนรถหลายรุ่น โดยไม่ต้องออกแบบรถใหม่ทั้งคัน สมรรถนะด้านไฟและระยะการยิงปืนมีความสามารถใช้กระสุน มาตรฐานเนโต 155 มิลลิเมตร ตัวปืนเองสามารถยิงได้หลายรูปแบบ ทั้งกระสุนแรงดัน มาตรฐานกระสุนมีร่องแรงดันสูง และกระสุน เร่งระยะพิเศษ base-bleed หรือ ROCKETASSISTED Projectiles ทำให้ระยะการยิงขยายออกไปได้มากกว่า 30 และ 40 กิโลเมตรขึ้นกับชนิดกระสุน และการตั้งค่าในบางสเปคที่ติดตั้งระบบนำวิถีหรือ GPS GUIDED เหมาะสำหรับการทำ Precision Strike ลด Collateral Damage ได้ดี ความคล่องตัวและการรุกรับหนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญของ ATMOS คือการ SHOOT and SCOOT ยิงแล้วเคลื่อนที่ในเวลาอันรวดเร็วระบบติดตั้งบนรถบรรทุกทำให้ความเร็วในการย้ายตำแหน่งสูงกว่ารถหุ้มเกราะปืนใหญ่แบบดั้งเดิม ช่วยลดความเสี่ยงต่อการถูกต่อต้าน ด้วยอาวุธต่อต้านปืนใหญ่ หรือขีปนาวุธ ในสนามรบยุคใหม่ ที่โดดเด่น ด้วยการโจมตีแบบรวดเร็ว และการใช้ระบบสารสนเทศการย้ายตำแหน่งเร็ว เป็นสิ่งจำเป็น ระบบควบคุมการยิงและการเชื่อมโยงข้อมูลใน ATMOS รุ่นใหม่ มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ FCS และสามารถเชื่อมต่อกับระบบ C4I ของกองทัพทำให้รับข้อมูลเป้าหมายจากโดรนเซ็นเซอร์ภาคพื้น และแหล่งข่าวกรองอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ข้อมูลนี้ทำให้การยิงมีความแม่นยำสูงขึ้น ลดการใช้กระสุนและเร่งรอบการยิงระหว่างการสนับสนุนปฏิบัติการของทหารราบหรือยานเกราะ ความง่ายในการบำรุงรักษาและต้นทุนการใช้แพลตฟอร์มรถพาณิชย์ ช่วยลดต้นทุนการซื้อและบำรุงรักษาชิ้นส่วนอะไหล่หาได้ง่ายในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายกองทัพรายกลางถึงเล็กเลือก ATMOS เพราะให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงระบบหุ้มเกราะราคาแพง แต่จ่ายน้อยกว่าและซ่อมบำรุงง่ายกว่า การใช้งานจริงและผู้ใช้งาน ATMOS ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ และใช้งานในสภาพแวดล้อมต่างๆ ตั้งแต่ทะเลทรายภูเขาไปจนถึงพื้นที่ที่มีถนนไม่สมบูรณ์ความสามารถปรับตัวเป็นจุดเด่น เช่น สามารถทำงานร่วมกับระบบสังเกตการณ์ทางอากาศหรือโดรนเพื่อดวงจรการสังเกต ตรวจจับและยิงเป้าหมาย ในเวลาอันสั้น จุดเด่น Pros คล่องตัวสูงเคลื่อนที่เร็วเหมาะกับยุทธวิธีแบบ